น้องแบลพักยก 24 สวัสดีค่ะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก 24 ค่ะ จด ID ไลน์ไว้นะคะ @pk24 @pk24 มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ เล่นราคาตามจริงนะคะ แอดมานะคะ @pk24 มีแอดนำหน้าอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องแบ๊วพักยก 24 สวัสดีค่ะ ทีเด็ดมวยพลังใหม่คู่ที่ 1 ช่วยชาติ ซูมาลุกฟาน วันนี้เจอกับสราวุธ ส.สุนันท์ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์ ก็มาดูรูปภาพเนื้อตัวนักมวยนะคะ วันนี้มุมแดงช่วยชาตินะ เคยแพ้คะแนนเสือขาววินอุบลมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็มาชนะน็อกยก 2 เจ้าเพชรบุญสมบอบุญสมควรถาวรค่ะ ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็มาแพ้คะแนนจรัสชัยสออัจชัยนะที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดนะคะก็มาแพ้คะแนนกับเพชรชัยนาทสิทธิ์กำนันเหน่งค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินวันนี้ก็เป็นเจ้าสราวุธสอสุนันท์นะ ก็เคยแพ้คะแนนรณชัยวินอุบลมา แล้วก็มาแพ้น็อกยก 4 ให้กับปืนยูฟ่าบูมเด็กเสียนะ ล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยก 3 ให้กับเพชรบุญมีลูกบุญมีนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2นะคะมาดูประวัตินักมวยมุมแดงค่ะ ช่วยชาติซูมารูมฟาร์มนะคะเป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะ รูปร่างดี เป็นมวยมาจากใต้อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ การผ่านมวย 42 ครั้ง ก็เป็นมวยขวามวยเข่า ทำการฟิตซ้อมที่ส.ชัยเจริญเนาะค่ายโทมัส ก็น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62 นะคะ ก็ทำน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขานะ เก่งที่สุดเขาอยู่ที่ 127 ไม่เกิน 136 ปอนด์ค่ะ วันนี้ชกที่พิกัด 125 ปอนด์ เมื่อเช้าชั่งได้ 125.3 ก็ลด 0.3 นิดหน่อยนะคะ มาดูมุมน้ำเงินสราวุธ ส.สุนันท์นะ เป็นนักชกอายุ 19 ปีเท่ากันค่ะ ส่วนสูงเตี้ยกว่า 2 เซน 173 เซนติเมตร และเป็นมวยมาจากสุโขทัยค่ะ การผ่านมวยน้อยกว่านะ 30 ครั้ง ก็เป็นมวยทรงเดินนะคะ ทำการฟิตซ้อมที่ส.สุนันท์จังหวัดสุโขทัยนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60กิโลค่ะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่123ไม่เกิน132ปอนด์นะเมื่อเช้าชั่งได้ 125.1 ก็ลดนิดหน่อยค่ะมุมแดงนะเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งแล้วรัด ตีขวางหน้าฟันศอกแรงบู๊ดุดันเสียดสีเป็นรองนะ ส่วนมุมน้ำเงินเป็นมวยสูงยาวเข่าเสียบแหลมปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันเดินติดดีนะวันนี้หนูออกชอบไปที่ส.เจริญชัยนะมวยของเจ้าโทมัสนะคะเพื่อนเก่าหนูวันนี้มุมแดงจะเป็นฝ่ายชนะค่ะฟันธง คู่ที่2ทีเด็ดพลังใหม่ช่วงที่1ยอดอนุชาโชติบางแสนวันนี้เจอกับแสงตะวันช.5 พยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด122ปอนด์ ก็มาดูรูปร่างเนื้อตัวนักมวยนะคะหลังช่าง วันนี้มุมแดงนะยอดอนุชาโชติบางแสนนะเป็นนักชกอายุ24ปีส่วนสูง161เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ70ครั้งนะเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดค่ะก็เป็นมวยคนจัดทำการฟิตซ้อมที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่58กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาเหรอคะอยู่ที่119ปอนด์ไม่เกิน127ปอนด์นะวันนี้ชั่งได้พอดีพิกัดนะ122ปอนด์ค่ะส่วนมุมน้ำเงินวันนี้แสงตะวันช.5 พยัคฆ์ก็เป็นนักชกอายุ25ปีนะเป็นรุ่นพี่1ปีค่ะ ส่วนสูง สูงกว่า4เซนติเมตรนะ165เซนติเมตรที่วัดได้ค่ะเป็นมวยมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะการผ่านมวยน้อยกว่า1ครั้งค่ะ69ครั้งก็พอๆกันนะคะเป็นมวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์วันนี้พิกัด ชก122ปอนด์ก็ชั่งได้ 123.1 นะก็ลดเยอะหน่อยนะ 1.1 ส่วนมุมแดงไม่ลดนะคะเพราะว่าเมื่อเช้ามาตรงพอดีพิกัดเลย มุมแดงนะอีกสีเสื้อหนึ่งก็ ปอประจันบานหรือเพชรตาขาวโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะก็ คนคนเดียวกันค่ะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหมัดศอกแรงนะส่วนมุมน้ำเงินก็อีกสีเสื้อหนึ่งก็อสุวรรณรัตน์หรือสวรนุชสิทธิ์แม็กนะเป็นมวยคนเดียวกันค่ะก็เป็นมวยสไตล์มวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยขวางหน้าแทงเหลี่ยมเข่าดีบู๊ดุดันหมัดศอกแรงตื้อดีปลายแรงนะคะ มาดูฟอร์มล่าสุดของนักชกทั้งสองนะจะได้ช่วยในการตัดสินใจอีกรอบนะคะยอดอนุชาเคยชนะคะแนนมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2แล้วก็มาชนะน็อกยก2เจ้ามานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนประกาศศึกแก้วสำริดนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เดือนก่อนไปชกที่วันแชมเปี้ยนนะก็แพ้น็อกยก1ก้าวไกลมานะคะส่วนมุมน้ำเงินเจ้าแสงตะวันช.5 พยัคฆ์ก็เคยชนะคะแนนแก้วกล้าแก้วสำริดมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาชนะคะแนนแก้วกล้าแก้วสำริดอีกครั้งที่ศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรนะคะล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนให้กับเพชรโชคชัย VS มวยไทยยิมค่ะ วันนี้ก็คู่ต่อสู้เจอกับยอดอนุชา โชติบางแสนนะคะก็สีเสื้อ ดูดีทั้งคู่นะคะ โชติบางแสนเจอกับช5พยัคฆ์นะคะ คู่นี้หนูออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ ฟอร์มดูดีกว่า ก็ตามเชิงเลยนะจะใช้ความเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งล็อกรัดขวางหน้าฟันศอกแรงบู๊ดุดันเสียดสีเป็นรองนะ แต่วันนี้จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ฟันธง คู่ที่3รองคู่เอกช่วงที่1เพชรผาไทยบำรุงศิษย์วันนี้เจอกับ VIP นายกวิทย์ทุ่งสงคู่นี้ชกกันที่พิกัด119 ปอนด์ มาดูเนื้อตัวหลังชั่งนะคะ มุมน้ำเงินดูได้เปรียบนิดหน่อยนะคะ มุมแดงวันนี้นะเพชรผาไทยบำรุงศิษย์เป็นนักชกอายุ 17 ปีนะส่วนสูง 167 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากเหนือลำปางนะคะ การผ่านมวย 30 ครั้งนะคะ เป็นมวยซ้าย ก็ทำการฟิตซ้อมที่หมวดดับลำปางจังหวัดลำปางนะคะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 57 กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 116 ปอนด์ไม่เกิน 125 ปอนด์นะคะ ส่วนมุมน้ำเงิน VIP นายกวิทย์ทุ่งสงนะวันนี้ได้เปรียบเรื่องสัดส่วนส่วนสูงก็ 3 เซนนะแต่ในรูปทำไมดูสูงกว่าเยอะจัง เป็นนักชกอายุ 20 ปีนะส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะคะ ก็การผ่านมวยดีกว่านิดหน่อย 50 ครั้งนะเป็นมวยเข่าทำการฟิตซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะคะ ก็เมื่อเช้ามุมแดงนะชั่งได้ 119.6 เวทชกวันนี้ 119 ปอนด์นะก็เกินมา 0.6 ลดนิดหน่อยค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะวันนี้ชั่งได้ตรงตามพิกัด 119 ปอนด์ค่ะ มุมแดงนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดี มีศอกรอสวนนะ ส่วนน้ำเงินเป็นมวยเข่าเปิดเกมสาดแข้งล็อกรัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันหมัดศอก รอสวนแรงบู๊ดุดันเดินติดๆดีกว่าแข็งแกร่งนะคะรูปร่างดูกระฉับกระเฉงกว่า มาดูฟอร์มการชกก่อนตัดสินใจนะคะ มุมแดงนะคะก็เคย ชนะน็อกยก 4 เจ้าขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองที่ศึกพิทักษ์ธรรมสสมหมาย แล้วก็มาชนะน็อกยก 3 เจ้าลูฟี่ตองพัทลุงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 ล่าสุดนะคะมาชนะน็อกยก 2 เจ้ากังปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม โอ้ฟอร์มโหดเหลือเกินแล้วชนะน็อก3ไฟรวดเลย มาดูมุมน้ำเงินบ้างนะคะ VIP นายก วิทย์ทุ่งสงนะคะ3ไฟล่าสุดของเขาที่ทำมานะคะ ก็เคยแพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตมาที่มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์แล้วก็มาแพ้น็อกยก4กับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดนะคะมาแพ้คะแนนขวัญชัยสอสมหมายที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ อันนี้ก็ฟอร์ม drop แพ้รวดนะคะ3ครั้ง ก็ถ้าชอบก็ออกชอบไปตามเชิงเลยนะคะชอบไปที่มุมแดงค่ะ เพชรผาไทยนะคะมุมแดงการผ่านมวยน้อยกว่านะแต่วันนี้จะเป็นฝ่ายชนะนะจะใช้ความเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดีมีศอกรอสวนนะคะฟอร์มกำลังโหดสดใสเหลือเกินค่ะ ก็ชอบไปตามเชิงตามฟอร์มนะออกชอบไปที่แดงวันนี้จะเป็นฝ่ายชนะเจ้า VIP ค่ะ คู่เอกช่วงที่1เป็นการชิงแชมป์140 ปอนด์นะคะ ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์วันนี้เจอกับธีระเดชช.5 พยัคฆ์คู่นี้ชกกันที่พิกัด140 ปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์เปี้ยนราชดำเนิน ก็เป็นมวยใหญ่ชิงแชมป์กันนะคะ เจ้าธงสยามเจอกับธีระเดชมาดูมุมแดงค่ะ ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะคะ หรือเจ้าธงสยามหมวดวิทิตเชียงใหม่ก็เป็นคนคนเดียวกันนะ เป็นนักชกอายุ 22 ปีค่ะ ส่วนสูง 175 เซนติเมตรกำลังดีนะ เป็นมวยมาจากเขตทวีวัฒนาคนกรุงเทพนะคะ การผ่านมวย 48 ครั้งนะ เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือ ทำการฟิตซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์ค่ะ วันนี้พิกัดชก 140 ปอนด์นะ เมื่อเช้าชั่งได้ 140.4 ก็ลด 0.4 ลดนิดหน่อยนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินเจ้าธีระเดชช.5 พยัคฆ์นะ วันนี้ ส่วนสูงวัดได้ 175 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ เป็นมวยอายุ 25 ปีค่ะ มาจากอุดรนะคะ คนอีสานนะ ชกกับคนกรุงเทพค่ะวันนี้ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะ วันนี้ชั่งได้ 141.5 นะคะ ลด 1.5 ก็ลดเยอะกว่ามุมแดงนะ วันนี้พิกัดชก 140 ปอนด์ เจ้าธีระเดชช.5 พยัคฆ์หรือเขียวสดสสรเดชนะคะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ วันนี้มุมน้ำเงินลดเยอะหน่อยนะคะ มุมแดงเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ดักเตะ ดักต่อย แข้งซ้ายแรง ถีบขวา พิ้วเหลี่ยมหัก พวงมาลัยดีนะ ฉลาดรวดเร็วกว่านะ วันนี้ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะ เพราะว่าลดนิดหน่อย ส่วนมุมน้ำเงินก็ลดเยอะหน่อยก็ลงทุนเยอะนะ ไปปลายมาถ้าเกิด ฟื้นไม่ทันก็เหนื่อย มีโอกาสหมดนะ เสียเปรียบ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะต่อยหมัดแทงเข่าแม่นยำฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วกว่านะคะ ก็ ฟอร์มการชกก็สไตล์คล้ายๆกันนะ มาดู3ไฟล์ล่าสุดของ2คนนี้แล้วค่อยตัดสินใจค่ะ เจ้าธงสยามเคยแพ้คะแนนคะนองศึกกกัมปนาทมาที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะคะ แล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรธงชัย TBM ยิมนะคะที่ราชดำเนิน แล้วก็ล่าสุดชกที่วันแชมเปี้ยนนะ ก็ ชนะคะแนนโชโอกาวะนะที่ ลุมพินีค่ะ วันนี้ก็ป้องกันแชมป์รุ่น 140 ปอนด์เวทีราชดำเนินนะคะ เจอกับเจ้า ธีระเดชช.5 พยัคฆ์นะ เคยแพ้น็อกยก2เจ้าแรมโบ้เล็กชอจรบุญนะที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี แล้วก็มาแพ้คะแนนศิวกรพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีล่าสุดนะคะ ก็มาชนะคะแนนเพชรมณีพอหลักบุญที่ราชดำเนินนะคะ ก็ฟอร์มการชกแบบ ไม่ค่อยสดใสทั้งคู่ทำไมเขาได้ชิงกันหรือว่า <laughs> ปกติส่วนมากจะต้องฟอร์มสดใสแบบ ฟอร์มโหดๆอะนะถึงจะได้ชิงแชมป์คู่นี้นะออกชอบไปที่มุมแดงค่ะ ก็ตามเชิงตาม ก็พอๆกันนะคะ เลือกเอาเลยนะคู่เอกหนูก็ออกชอบไปที่แดงนะคะ จะใช้ความเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยแข้งซ้ายแรงถีบขวาพลิ้วเหลี่ยมหักพวงมาลัยดีฉาดรวดเร็วกว่า จะใช้เหลี่ยมกินกันนะคะ คู่นี้ฟันธงค่ะ คู่ที่1หนูก็ออกชอบไปที่แดงนะเจ้าช่วยชาติสอชัยเจริญนะจะชนะเจ้าสราวุธ ส่วนคู่2ออกชอบไปที่ยอดอนุชานะคะ จะใช้ความเก๋ากินกันค่ะ ส่วนคู่3ออกชอบไปที่เพชรผาไทยค่ะ จะเป็นฝ่ายชนะเจ้า VIP คู่นี้เอาถึงน็อกค่ะ ส่วนคู่ที่4ธงสยามจะชนะฟันธงเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะได้ขยันในการวิจารณ์มวย ก็เสร็จจากวิจารณ์มวยแล้วหนูก็ต้องขออนุญาตนอนต่อนะคะ วันนี้รีบตื่นค่ะ เพราะว่าคิดว่าจะนอนกลางวันยาวๆเลยนะคะ เพราะช่วงวันสองวันนี้หนูกลัวผีไงหนูก็เลยนอนหลับๆตื่นๆนอนน้อย กลัวผีเวลาที่มีคนตายแถวบ้านเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคะ จะแบบว่ากลัวเป็นคนที่ไม่เคยกลัวอะไรนอกจากกลัวผีนะคะ